เมื่อเวลาสอนให้เรารักชีวิตอีกครั้ง เวลาคือครูผู้เงียบงัน คืนนี้ฉันอยากชวนเธอมานั่งฟังเวลาด้วยกัน ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องคิด แค่หายใจช้าๆ แล้วปล่อยใจให้เบา เราเคยคิดไหมว่า เวลานี้คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลก แต่เรามักใช้มันโดยไม่รู้ตัว เราวิ่งหนีมัน บางทีก็พยายามจะชนะมัน แต่เวลาไม่เคยแข่งขันกับเราเลย มันแค่เดินไปเรื่อยๆ อย่างสงบและซื่อสัตย์ คนญี่ปุ่นมีคำหนึ่งที่เรียกว่า โทกิโนะเซนเซ แปลตรงตัวว่า ครูที่ชื่อว่าเวลา เพราะเวลาสอนเราทุกอย่าง โดยไม่เคยออกเสียงแม้แต่คำเดียว เวลาสอนให้เรายอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไป สอนให้เราปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่อาจรั้งไว้ และสอนให้เรารู้ว่า ไม่มีความเจ็บปวดใดคงอยู่ตลอดไป เธอจำตอนที่ตัวเองเคยร้องไห้หนักที่สุดได้ไหม ตอนนั้นเธออาจคิดว่าจะอยู่ไม่ได้แน่ๆ แต่ตอนนี้เธอยังอยู่ ยังหายใจ ยังมีหัวใจที่เต้นอยู่เงียบๆ และนั่นแหละ คือสิ่งที่เวลาได้เยียวยาไปทีละน้อย บางครั้งเวลาก็เหมือนลมหายใจของโลก เราไม่เห็นมัน แต่เรารู้ว่ามันอยู่รอบตัว เมื่อเราหยุดดิ้นรน เราจะเริ่มได้ยินเสียงของมัน เสียงที่พูดว่า เธอไม่ต้องรีบเลย ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเวลาคือสิ่งที่ไม่ต้องบริหาร แต่ต้องอยู่ร่วมกับมัน เหมือนการชงชา ไม่รีบ เกินไป ไม่เย็นชืดจนหมดกลิ่น ทุกอย่างอยู่ที่จังหวะที่พอดี คืนนี้ ถ้าเธอรู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวาย ให้ลองนั่งนิ่งๆ แล้วฟังเสียงเวลาของตัวเองดู อาจจะเป็นเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ หรือเสียงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ในอก เวลานั้นไม่เคยทิ้งเธอไปไหนเลย มันอยู่กับเธอเสมอ แค่เธอไม่ค่อยได้ฟังมันเท่านั้นเอง เธอรู้ไหม สิ่งที่น่าปลอบใจที่สุดของเวลา คือมันไม่เลือกข้างใคร ไม่ว่าคนรวยหรือจน ไม่ว่าใครจะประสบความสำเร็จหรือพ่ายแพ้ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน และมีโอกาสจะเริ่มใหม่ได้เหมือนกัน เวลาจึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ที่สุด คืนนี้ ขอให้เธอปล่อยใจให้ไหลไปตามเสียงของเวลา ไม่ต้องพยายามจะควบคุมมัน แค่อยู่กับมัน เหมือนอยู่กับเพื่อนเก่า เวลาจะไม่เร่งให้เธอลืม แต่มันจะพาเธอไปจนวันหนึ่ง ทุกอย่างที่เคยเจ็บ จะกลายเป็นเพียงบทเรียนที่อ่อนโยน หลับเถอะนะ ให้เสียงของเวลาค่อยๆกล่อมเธอ คืนนี้ เธอไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากพัก